สวัสดีครับ หาข้าวสวนอีกแล้วครับ มาติดตามผลงานฝรั่งหรือว่าหมากสีดาที่ได้แต่งกิ่งไว้เมื่อ เดือนที่แล้วครับ เบิงเอาครับบานนี้พี่ ติดหน่วยถือว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจ พันนี่ติดหน่วยดกเลยครับนี่เบิง แบบนี้เลยครับนี่ นี่เขาติดแบบนี้เลยครับ แต่ว่าเขาก็ต้องเด็ดออกคือเก่าครับสองข้างนะครับเนาะ นี่ประมาณนี้ครับ อันนี้ใส่ขาวพันธุ์สายน้ำผึ้งหรือว่าซุยมี่ครับ พี่เบิ้งพี่เจ้า โอ้เดี๋ยวครับบ่ใครถนัดมาผู้เดียว นี่ครับโอ้โห การติดหน่วยถือว่าสุดยอดครับสายพันธุ์นี่ แนะนำอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ หามาปลูกกิ่งพันธุ์กะบ่แพงแล้วครับถูกแล้วตอนนี้นะครับเนาะ โอ้ นี่ก็เริ่มรุดโอ้รุดเองครับนี่ แต่ซ้ำนี่ก็เพื่อต้องไว้หน่วยเดียวเพราะว่าเสียวกิ่งหักครับ หน่วยใหญ่ได้ครับแต่เขาไว้หน่วยเดียวเดียวเดียว ถ้าไว้สองก็อาจจะหักเลยได้ น้ำหนักเกิน นี่ครับแบบนี้ผมก็เสียวออกแบบนี้ครับนี่ ออกไปเลย ทำความสะอาดนี่ออกเขาก็ห่อเลยครับ นี่ประมาณนี้ครับผม ทรงนี่สีหน่วยงามครับนี่ มีหลายต้นครับเดี๋ยวพาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ โอ้ อันนี้กระดกเกินเพอๆต้องได้เรียกไว้หน่วยสองหน่วยพอครับนี่จุดนี้ สำหรับกิ่งอยู่นะครับเนาะ พี่ตีดครับพี่ อู้ หอบเบิดแน่นอน เนี่ยแบบนี้เลยครับ นี่ บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง อืม ถ้าเห็นก็คัดไปเรื่อยๆครับเป็นการคัดหน่วยไปในตัวหน่วยจะได้ใหญ่ไว้ขึ้นครับ ติดสามคนเลยครับ อึบนะ เดี๋ยวไปหน่วยเดียวจะใหญ่ไว้ขึ้น บ่ได้แย่งสารอาหารกัน เดี๋ยวมื้อนี้ทำการห่อครับพอดีเขามา เออ เริ่มสิได้ห่อแล้วก็เลยถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยครับนี่ ติดเองโดยดีเป็นการที่บ่ต้องโน้มกิ่งยากครับสายพันธุ์นี่ ถ้าเราอยากให้ดก หมายถึงว่าติดดีๆก็โน้มกิ่งแห้งจังเลยครับ แต่ว่า ผมว่าบ่ต้องโน้มดอก <laughs> มันดกอยู่แล้วนะครับเนาะเบิ่งทีละ เขาเห็นหน่อยๆนี่มัน ถ้าห่อเบิดนี่ลูกใหญ่มากนี่โดดกขนาดนี้ครับนี่ นี่ สายน้ำผึ้งหรือว่าซุยมี่ครับเบิ่งความดก ได้บ่ครับเบิ่งเอา ต้นนี้มีสองสายพันธุ์ครับมี ซุยมี่กับ แดงอยุธยาเบอร์สามครับนะฟังนั้น แดงอยุธยาเนี่ยเขามาฝากกิ่งไว้ครับ นี่ครับกิ่งนี่เห็นไหมครับ โอ้ใหญ่ไว้เลยครับฝากกิ่งไว้ ไปกินหน่วยสองสามชุดแล้วด้วย ส้มนี่ห่อไว้ก้อนหนานี่ครับนี่ แก่บ่ล่ะเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งครับจักหน่อย ปลูกสีดาคอดีคือเดี๋ยวห่อเรื่อยๆโอ้พันได้แก่ครับ เปิดเบิ่งจักหน่อยเนาะ ผมห่อผมสิใส่ถุงกัน ยู วี เลยครับบ่ได้ใส่กระดาษนะครับเนาะเน้นง่ายครับ กะ มีบ่หลายครับอาศัยขายตามคนรู้จักกะ พอดีแล้วครับหมายถึงว่า บ่ต้องห่วงว่าขายบ่เบิดครับขายเบิด นี่ครับ ใส่ถุงกัน ยู วี อย่างเดียวห่อ สีก็สิได้ประมาณนี้ แต่เนี่ยพันได้ได้ที่ครับธรรมดาเขาต้องใส่กว่านี้อีกนะครับเนาะ นี่แดงอยุธยาเบอร์สาม มองห้อยเสียบครับติดกันดีแล้วนี่เห็นครับ นี่ก็ได้ห่อน้อยไปแล้ว <laughs> ติดสนิทแล้วนี่ โอ้ แทบจะเบิ่งบ่ออกแล้วครับ เสียบไว้หลายกิ่งติดกิ่งเดียวครับเป็นการเลี้ยนรู้นะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ ลองนี่เน้นเป็นใส่ขาวอีกลองนึงเป็นใส่แดง โอ้พอหอได้หนึ่งเลยนี่ นี่ซ้ำนี่ครับพอห่อแล้ว เดี๋ยวเขามามัดขึ้นพอดีบถนัดมัดครับ อันนี้เป็นพันธุ์ หงจ้วน สายพันธุ์ดอกอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ พอดีชุดที่แล้วนี่ผมห่อดอกหลายเลย ต้นโส้มไปเลยครับ อันนี้เพิ่งฟื้นมาใหม่นี่ นี่ฟื้นมาใหม่ สังเกตเบิ่งความดกครับมอย่อมกันคือกันอันนะ หงจ้วนซื้อครับ อ่าถ้าผู้ใดแบบเน้นดกครับนี่พันธุ์นี้เลย แต่ว่าข้อเสียคือเม็ดเขาจะหลายก็หงเปาซื้อครับ หน่วยใหญ่บ่เนาะ บ่คันแก่ครับ ดกครับดกสายพันธุ์นี่ หงจวนทรงกลมครับ ต้นนี้แต่งที่หลัง พอมีหน่วยอยู่ ผมปลูกอยู่ในนี่มันเสียระยะชิดไปหน่อยนึงเพราะว่ามันเป็นร่องครับ ปลูกแบบแถวเดียวแล้วก็ย่างสองข้างสองฝั่งนะครับเนอกร่องนี้ มึงหน่วย ประมาณนี้ครับ หญ้าขึ้นอีกแล้วล่ะโอ้ย หญ้าขึ้นไว้ไว้ อันนี้หงเปาซื้อครับมาปลูกแซมใหม่ เสริมเข้าไป ปลูกปั๊บติดดอกปุ๊บครับนี่พอได้ต้นติดแล้ว สังเกตเบื้องต้นเพิ่งมาปลูกเลยครับนี่ตอนกิ่งไงมาปลูกเลย ถ้าตอนแล้วก็ลงปลูกเลยมันจะไว้ครับ หมายถึงว่าถ้าเขามีต้นพันธุ์ต้นแรกแล้วเขาก็ตอนเองครับเพราะตอนเอง ตอนเองแรกเขา เอามาลงปลูกในพื้นที่แล้วบ่ต้องไปช้ำใส่ถุงครับ ปุ่นอันปุ่นช้ำไว้เห็นบ่ เพิ่งจะแตก ประมาณนั้นแต่ว่าตัวนี้ พี่ถ้าติดถ้ารากเดินแล้วเห็นบ่ครับเป็นดอกเลย แต่ว่าก็ต้องเอาออกคือเก่าครับเพราะว่าให้ต้องเลี้ยงต้นก่อนนะครับเนาะ เบิ่งความแตกต่างเดี๋ยวจะให้ภาพเบิ่งครับ